วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ที่จริง พ่ออภัยให้เขาไปแล้วนะ แต่พอลูกบอกว่าเขายังไม่เลิกทำบาป พ่อก็เลยตัดสินใจที่จะสู้กับเขา ถึงแม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตของพ่อเองก็ตาม
แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ เขาไปทำอะไรกันอะ นานแล้วนะ
นี่เหรอครับ อาวุธที่ใช้ปราบปีศาจ
ก่อนหน้านี้ เคยมีคนพยายามจะใช้มันหลายครั้ง แต่ต้องจบชีวิตลงซะก่อน
ทำไมล่ะคะ
เพราะปีศาจตอนนี้ ร่างกายของมัน เราไม่สามารถที่จะทำลายส่วนใดของมันได้เลย ทางเดียวเท่านั้นที่จะฆ่ามันได้ คือต้องตัดคอมันให้ขาด แต่ต้องตัดคอมันให้ขาดภายในดาบเดียว และในขณะที่ลงมือ ต้องสวดคาถาประกอบไปด้วย ถึงจะสำเร็จ
คาถาอยู่ในนี้เหรอคะ
หน้าสุดท้าย คาถาเป็นภาษากรีกโบราณ คัมภีร์เล่มนี้ บาทหลวงคนที่ช่วยเหลือพ่อไว้เป็นคนให้มา ลูกจะต้องพยายามถอดคำอ่านตัวอักษรในคัมภีร์นี้ออกมาให้ได้ ถึงจะฆ่าปีศาจสำเร็จ
ก้อยจะพยายามค่ะคุณพ่อ
พรุ่งนี้พี่จะไปที่บ้านฟ้าหยาดไปเอาตัวนางปีศาจมาจัดการ และจะเรียกเจ้าสมานมาช่วยด้วย
ตอนนี้เราก็มีทั้งดาบกับคาถาที่จะจัดการเมดูซ่าได้แล้ว เรื่องมันจะได้จบลงสักที กำจัดปีศาจ หรือว่า พวกเขารู้วิธีกำจัดอินแล้ว
มองตาฉัน ให้ลึกลงไป ข้างใน
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้สามารถดูออนไลน์ได้ที่แอปพลิเคชัน oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่รวมทั้งละคร ซีรีส์ วาไรตี้จากช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง GMM25 รวมถึงผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMM ที วี และ Change ค่ะ ดูฟรี ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยค่ะ